เขมรโดนแฉยับหลังสื่อใหญ่เกาหลีใต้ประกาศสนั่นแบนกัมพูชาห้ามประชาชนชาวเกาหลีใต้เดินทางไปกัมพูชาเด็ดขาด เพราะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนทั้งแก๊งอาชญากร การฉ้อโกงและการลักพาตัวที่มีทั่วประเทศ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็กำลังเป็นข่าวดังที่เพิ่งมีการออกมารายงานแบบสดๆร้อนๆจากทางด้านสื่อใหญ่หลายสื่อจากประเทศเกาหลีใต้นะครับโดยเฉพาะทางด้านสื่อข่าว เค บี เอ็น ได้มีการออกมารายงานข่าวในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ว่าห้ามประชาชนชาวเกาหลีใต้เดินทางไปเหยียบกัมพูชาโดยเด็ดขาดพร้อมมีการเผยคลิปเปิดโปงขบวนการอาชญากรรมลักพาตัวรีดเงินชาวเกาหลีในกัมพูชาโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีสถิติรวมเกิน หนึ่งร้อย รายแล้ว ซึ่งในคลิปแสดงภาพอาคารศูนย์บัญชาการขนาดใหญ่ที่มีการตรวจตราอย่างเข้มงวดตั้งแต่ทางเข้าและมีบทสนทนาที่ชี้รายละเอียดความเป็นเมืองอาชญากรรมที่แท้ทรูที่เป็นฐานขององค์กรฉ้อโกงในกัมพูชา อย่างไรก็ตามในระหว่างการสืบสวนเพิ่มเติมผู้สื่อข่าวพบว่าองค์กรเหล่านี้เป็นเพียงขนาดเล็กและได้สร้างศูนย์กลางเมืองอาชญากรรมขนาดใหญ่เพื่อก่ออาชญากรรมทุกประเภทรวมถึงการฉ้อโกงและการลักพาตัวโดยก็ได้มีผู้เสียหายชาวเกาหลีใต้ให้สัมภาษณ์ว่าฉันไปเยือนกัมพูชาเพื่อขยายธุรกิจแต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายสำหรับฉันเพราะหลังจากได้ถูกลักพาตัวไปยังศูนย์อาชญากรรมลึกลับในกัมพูชาเขาก็ได้ถูกลักพาตัวพร้อมโดนทำร้ายร่างกายและมีแม้กระทั่งการใช้ไฟฟ้าช็อตเป็นเวลาถึงสองสัปดาห์และด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้มาล่าสุดต่อเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมก็ได้มีประกาศจากกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ก็ได้ยกระดับมาตรการป้องกันมาเป็นระดับ สี่ ซึ่งก็คือการสั่งห้ามประชาชนเดินทางเข้ามายังประเทศกัมพูชาแล้วนั่นเองและหลังจากข่าวนี้ได้มีการรายงานออกมานะครับก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศและมีชาวเกาหลีใต้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเดือดกันเลยอย่างคนเกาหลีคนนี้บอกว่าหากเราไม่จัดการสิ่งเหล่านี้ในระดับชาติอย่างรวดเร็วเราจะต้องขู่อย่างรุนแรงว่าเราจะตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับเขมรแต่ประชาชนของเรากำลังอยู่ภายใต้สิ่งนั้นการตอบสนองของรัฐบาลนั้นเชื่องช้ามากคนเกาหลีต่อมาอย่าไปนะมันไม่ถูกกฎหมายคุณจะโดนหลอกและพวกอาชญากรจะใช้ประโยชน์จากมันไม่ว่าประเทศของเราจะมีอำนาจมากแค่ไหนเราก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เนื่องจากระบบกฎหมายและแนวปฏิบัติของประเทศกัมพูชาระดับของประชาชนในประเทศนั้นยังต่ำดังนั้นรัฐบาลคงจะไม่เข้ามาแก้ปัญหาแม้ว่าคุณจะได้รับเอกสารถูกต้องแต่ก็เป็นเรื่องปกติที่จะโดนรีดไถเงินหากคุณต้องการไปที่นั่นจริงๆวิธีที่ดีที่สุดก็คือไปท่องเที่ยวผ่านตัวแทนการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยคนเกาหลีต่อมาบอกว่าอย่าไปประเทศนั้นเถอะนะเพราะเขมรไม่ใช่ประเทศอีกต่อไป และกลายเป็นดินแดนที่ไร้กฎหมาย ตอนแรกฉันกำลังจะไปเที่ยวประเทศนั้น แต่เป็นแบบนี้ก็เลยยกเลิกแล้ว และคนเกาหลีก็ไม่ควรเดินทางคนเดียวในเขมรเด็ดขาด ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้นะครับ ที่เห็นชัดว่ากำลังมีการรณรงค์แบนการเที่ยวเขมรเรียบร้อย พร้อมสั่งประชาชนห้ามเดินทางเหยียบเขมรโดยเด็ดขาดแล้วนั่นเอง จนทำเอาเขมรถึงกับสะเทือนไปตามๆกัน เพราะมาล่าสุดทางสื่อข่าวเขมรได้ออกมาตอบกลับข่าวของเกาหลีใต้ทันที โดยมีการรายงานจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขมรเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมได้ออกมาปฏิเสธ การออกอากาศทีวีเกาหลีใต้ที่กล่าวหาว่าประชาชนของตนเป็นเหยื่อแรงงานบังคับผิดกฎหมายและการลักพาตัวในกัมพูชา โฆษกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าจากการสืบสวนเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ชายชาวเกาหลีติดต่อสายด่วน อ้างว่าสามีทำงานที่ตึกไอคอนเซนซอกแต่ไม่สามารถติดต่อได้ ต่อมากองกำลังไปที่สถานที่ที่ผู้ต้องสงสัยในรายงานและพบว่าไม่มีการลักพาตัวหรือการบังคับใช้ที่ผิดกฎหมาย จากนั้นตำรวจก็พบและส่งคนเกาหลีไปยังกรมการขนส่งเพื่อสอบสวน หลังจากสอบสวน ชาวเกาหลีก็อ้างว่าพวกเขาไม่ได้ถูกลักพาตัวหรือถูกบังคับให้ทำงานอย่างผิดกฎหมาย โดยตามรายงานเดิม หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการสอบปากคำ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ กองอำนวยการกสน.ได้ส่งชาวเกาหลีกลับประเทศบ้านเกิด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของกัมพูชาจึงรีบปฏิเสธการออกอากาศของ เค บี เอส โทรทัศน์ของรัฐเกาหลีใต้ เนื่องจากเป็นการออกอากาศเท็จและเรียกร้องให้สถานีโทรทัศน์เกาหลีใต้ออกมาแก้ไขการออกอากาศนี้โดยด่วน โดยอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าข่าวนี้จะจริงหรือเท็จแต่ที่แน่ๆ ตอนนี้เขมรแห่โอดครวญแน่นอน เพราะชาวเกาหลีใต้กำลังแห่แบนเที่ยวเขมร และจะส่งผลโดยตรงต่อการท่องเที่ยวของเขมรที่เงียบเหงาอยู่แล้ว ให้เข้าขั้นกลายเป็นป่าช้าดีๆโดยทันที โดยงานนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์ของชาวเขมรกันดูละกันนะครับ ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไรก็เรื่องนี้ โดยเมนแรกก็บอกเอาไว้ว่า ฉันรับไม่ได้ เขมรกลายเป็นเมืองอาชญากรรม ข่าวนี้ออกอากาศทั่วช่องทีวีเกาหลี ทำไมเราถึงปล่อยให้ชาติอื่นทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ในกัมพูชา เรื่องนี้ขาดทุนมากสำหรับกัมพูชา โดยเฉพาะเรื่องหน้าตาและการท่องเที่ยว คนถัดมาเม้นว่า น่าอายจัง สงสัยตำรวจเขมรสมคบคิด ทั้งรู้ทั้งได้ยิน แต่ทำเงียบไม่รู้เรื่อง ตำรวจเราไม่อยากทำงานแล้ว เพราะทำไปก็ไม่ได้เงิน คอมเมนต์ต่อมา ผู้นำไม่เคยคิดถึงหน้าของชาติ พวกเขาจะทำทุกอย่างที่พวกเขาต้องการทำกับพรรคของพวกเขา พวกเขามีอำนาจอยู่ในมือของพวกเขา จำไว้ว่าประชาชนมีความสุขมากพอ ถ้าเขารู้จักอาย อายตั้งแต่ยุบชาติ อายตั้งแต่ขาดการช่วยเหลือ อายตั้งแต่ไทยแต่งตั้งพิธาเป็นนายก แต่เขมรได้นายกคนต่อไปโดยไม่โหวต ถ้าพูดถึงเรื่องอายของเขมร คุยมาสามวันยังไม่พอ คนถัดมาเม้นว่า เมื่อวานเจ้านายเกาหลีใต้ของฉัน ให้ฉันดูวิดีโอนี้แต่ฉันไม่รู้ว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไร และเขาบอกว่าเขากลัวที่จะมาเยือนประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อมา ข่าวร้ายทั้งหมดนี่มันมาจากสำนักข่าวต่างประเทศหมดเลย และรัฐบาลของเราตามปกติก็ไม่มีวิธีแก้ไขเรื่องพวกนี้ เป็นแบบนี้ชาวต่างชาติก็อาจจะไม่มาเที่ยวเพราะมันไม่ปลอดภัยเช่นนี้ไง มันไม่ใช่ครั้งแรก เพราะนักข่าวต่างประเทศหลายคนเคยออกอากาศอาชญากรรมในเขมร คอมเมนต์ต่อมา ฉันเชื่อว่าชาวสยามมีส่วนร่วมในเรื่องนี้แน่นอน เดือนนี้เราเจอเรื่องเยอะมาก ตั้งแต่วันที่หนึ่งพวกเราเขมรพยายามโชว์ภาพดีๆของเขมรที่เรามีสิ่งดีๆให้มากมาย เพื่อมาเที่ยวเขมรรับรายได้เยอะๆ แต่พอมาวันที่สองเขมรพยายามสู้กับเสียมเรื่องวัฒนธรรมที่ขโมยของเราไปบอกฝรั่งว่าเป็นของเสียมแบบไม่มีสามัญสำนึก และมาวันนี้กลับมีข่าวว่าเกาหลีใต้แบนการท่องเที่ยวกัมพูชา แล้วแบบนี้ชาวเขมรต้องมาต่อสู้เพื่อเศรษฐกิจสังคมและครอบครัว แล้วเราจะพยายามที่จะได้รับสิ่งนั้นได้อย่างไร หากประเทศยังคงล่มจมและเสียมเหยียบเราลงดินทุกวัน คนถัดมาบอกว่า ถ้ารัฐบาลไม่ออกมาแก้ปัญหาการกระทำของจีนแบบนี้ที่เขมรเศรษฐกิจเขมรจะเสี่ยงมาก และประชาชนจะทุกข์ทรมานมากขึ้นแน่นอน คนถัดมาบอกว่าเป็นความผิดของรัฐบาล พอรัฐบาลก็มีส่วนสมคบคิด เท่าที่รู้เพราะกลโกงออนไลน์ก็มีส่วนช่วยจากรัฐบาลด้วย นี่แหละสาเหตุที่เศรษฐกิจเราตกต่ำ การท่องเที่ยวตกต่ำเพราะเหตุนี้ คอมเมนต์ต่อมา มันไม่ใช่แค่เกาหลีใต้นะ เพราะฉันเพิ่งไปมาเลเซีย เขาก็ออกอากาศช่องมาเลเซียว่ามีคนเขมรลักพาตัวต่างชาติและห้ามคนอื่นไปเที่ยวเขมร เรื่องนี้มันไร้เดียงสามาก คนถัดมาบอกว่า มันจบแล้วสินะการท่องเที่ยวกัมพูชา ข่าวนี้มันดังไปทั่วโลกแล้ว ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของเขมรนะครับ ที่ทำเอาแห่อับอาย ขายขี้หน้าทั่วแผ่นดิน หลังเกาหลีใต้แฉยับ เขมรคือบ้านป่าเมืองเถื่อน สั่งห้ามประชาชนไม่ให้เดินทางไปเหยียบเด็ดขาด ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama